ก็สวัสดีแฟนเพจที่น่ารักของเสือเพิกชุมแพอันนี้มาถึงขั้นตอนการขัดน้ำกันนะ โดยกำลังขัดหยาบนะ นะครับ ใช้กระดาษทรายเบอร์ร้อยนะครับเขาเรียกขัดหยาบนะฮะ ขัดให้มันเรียบนะครับผม แบบนี้นะ มีหลาย ๆ ท่านถามว่าขัดขัดยากไหมสีโป๊แดงเสือเพิกเสือเพิกบอกไม่ไม่ยากนะอันนี้ส่วนตัวนะครับย้ำว่าส่วนตัว แล้วแต่ช่างช่างท่านใดที่ถนัดแบบไหนนะ นะแต่ส่วนตัวเสือเพิกถนัดแบบนี้นะ นี่ครับ ขัดแล้วก็เล็ง เราเล็งไปเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าตรงไหนเรียบตรงไหนไม่เรียบนะครับผมเนี่ยนะ ใกล้ละ ใกล้ได้แล้วนะครับเดี๋ยวแต่งนิดๆหน่อยๆ แต่งสันแต่งอะไรอยู่
เอาไปใกล้
อืมนะ นี่นี่ฮะ
ๆอืมสวย
ได้แล้วข้างบนนะครับหน้าบนได้แล้วเหลือแต่ข้างล่างนะ
เสียงอาจจะไม่ชัดเนาะฝนตกเนาะ
พอฝนตกหนักนะตอนนี้ฝนกำลังตกหนัก
ค่ะ
อืม